สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมสวนนะครับ มาพร้อมกับน้องมณี สวัสดีค่ะด้วยลูก
สวัสดีค่ะ เจอที่น้องนี
ค่ะ เป็นเจ้าของสวนฝรั่งค่ะ
ฝรั่งค่ะ
<laughs> ฝรั่งสวยไหม
สวยไหม
ฝรั่งหนูสวยไหมคะ
ฝรั่งหนูสวยไหมคะ
น้องนีก็บอกว่าสวยสิคะ
สวย
หันหน้ามา ยิ้มด้วย <laughs> โชว์สิ โชว์สิ โชว์ต้นฝรั่ง มาชมฝรั่ง ยามเย็นมา เดินมา เดินมาลูก เดินมา เดินตามมา เดินตามมา อ๋อ เดินไปตรงนู้น นี่
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
<laughs> หนูชอบเข้าสวนฝรั่งไหมครับ
พ่อเดินตามหนูมาสิ
ตามหนูไปดูอะไรครับ
ไปดูปลา
ไปดูปลาเหรอ ไม่ดูฝรั่งเหรอ ฝรั่งเราดกไหม น้องนีชอบกินฝรั่งไหมครับ ชอบกินฝรั่ง ตามมาแล้วครับ ตามมาแล้ว ตามมา ไหนจะพาไปดูตรงไหน นี่ไง ฝรั่งหงเป่าสือ ชี้สิ สวยไหมคะ บอกสิ ฝรั่งหงเป่าสือบ้านหนู ชวนทุกคนมากินฝรั่งบ้านน้องมณีด้วยนะ ขอให้ทุกคนมากินฝรั่งบ้านน้องมณีนะคะ
เห็ดด้วยอ่ะพ่อ
ไม่ใช่เห็ด อันนั้นคือดอก ดอกฝรั่ง เกสรฝรั่งลูก บายบายก่อนนะ บายบาย หันหน้ามาด้วยลูก หันมา บายบาย ฝากสวนน้องมณีด้วยนะคะ บายบาย สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ